สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสอนตั้งค่า Hearthstone Deck Tracker เนาะพอดีมีคนถามมาแล้วผมเพิ่งว่างทำ อันนี้จะเป็นของ Battleground โดยเฉพาะนะ อ่ะ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย เวลาเรากดโหลดมาเสร็จเนี่ย เปิดตั้งค่าเนี่ย มันจะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะ ไอที่อยากจะให้ติ๊กก็คือตรง Account ใช่ไหม ถ้าเกิดเราล็อกอินไว้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น ไอ ดี เรา แล้วก็ตรง Replay กดอัปโหลด Replay อัตโนมัติ แล้วก็กด Battleground นะ ถ้าเราเล่นโหมดอื่นเราก็ติ๊กโหมดอื่นได้ แล้วก็มาตรงที่ Overlay ใช่ไหม ไปตรง Battleground ไอตัวเนี้ย ถ้าเราติ๊ก Gameplay Overlay while Hearthstone is in background เนี่ย พอเราติ๊กปุ๊บ เวลาเราพับหน้าจอออกไปจาก Hearthstone เนี่ย มันก็จะยังมีไอ้นี่ติดมาอยู่ เห็นไหม
Seven fresh opponents.
ก็แล้วแต่คนเนาะชอบไม่ ชอบ จะเอาไว้ไม่เอาไว้ก็ได้
Are you ready?
โชว์เมนู Overlay ก็เหมือนกัน ไอ้นี่โชว์ tier ใช่ไหม ถ้าเรากดติ๊กออกมันก็จะไม่มี tier ให้เห็น เราก็จะดู minion ไม่ได้ ไอ้นี่โชว์ turn พอติ๊กออกก็ turn หาย ผมก็จะเปิดโชว์ tier กับโชว์ turn ไว้เนี่ยมันก็จะขึ้น turn กับ tier ตรงนี้ เสร็จแล้วไอ้ tier เจ็ดเนี่ย มันเฉพาะเติมเงินเนาะ ถ้าไม่ได้เติมก็ตรงนี้ก็ข้ามไป
Any defeat that doesn't destroy you makes you strong.
แต่ถ้าเติมก็กด enable แล้วก็กดโชว์ tier เจ็ด overlay อันนี้มันเอาไว้โชว์ เอ็ม เอ็ม อาร์ ตอนอยู่หน้าจอรอข้างนอกเฉยๆ ส่วน สองอันนี้ก็จะเป็นอะไรโชว์ quest กับโชว์ฮีโร่ใช่ไหมว่า stat ตัวไหนน่าเลือก quest ไหนน่าใช้อะไรเงี้ย มีโชว์ reward ด้วย ใครอยากจะใช้ถ้าเติมเงินนะ จะใช้ก็กดติ๊กเปิดได้ ส่วนต่อไปจะเป็น Bob Buddy ใช่ไหม เราเปิด Enable Combat Simulation ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเนี่ย บอกว่าโอกาสแพ้ชนะใน fight นี้เรามีเท่าไหร่ ถ้าเรากดอันแรกมันจะโชว์ During Combat ใช่ไหม ก็หมายถึงว่าเข้า fight ปุ๊บมันก็จะโชว์ขึ้นมาเลย
Any defeat that doesn't destroy you makes you strong.
แต่ถ้า เราไม่ติ๊กเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องกดเพื่อให้มันโผล่ออกมา แต่ถ้าเราติ๊กเนี่ยมันจะโผล่ออกมาให้เลยโดยที่ไม่ต้องกด ใครอยากจะลุ้นก็ไม่ต้องติ๊ก หรือว่าใครอยากเห็นเลยก็ติ๊กไอ้นี้ไว้ มันก็จะโชว์เลย ส่วนไออันที่สองนี่จะเป็นอะไร during shopping phase ใช่ไหม อันนี้ตอนหน้าซื้อของ ตอนหน้าซื้อตัวเนี่ย ถ้ากดติ๊กเปิดไว้เนี่ย มันก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้ อ่า ส่วนอันนี้โชว์ average damage ก็คือมันจะโชว์ไอ้ข้างๆเนี่ยว่า เออ ถ้าเราโดนเราจะโดนเท่าไหร่ เป็นประมาณเฉยๆ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะเนาะ ผมก็จะเปิดแค่นี้ เปิดแค่สองอันนี้ เพราะว่าใน fight ผม ผมไปลุ้นเอา แล้วก็ถ้าอยากดูก็สามารถกดตรงนี้ให้มันลงมาได้ อะไรประมาณนี้ เอ่อ ต่อไปจะเป็น session recap session recap นี่มันจะเป็นข้างนอกนะ มันจะขึ้นบอกข้างๆเนี่ย ไอเนี้ยไอตัวบอกข้างๆเนี่ยว่า
It is a joy to watch you work.
ถ้าเราปิดใช่ไหม มันก็จะหายไป ไอตัวโชว์ session recap overlay between game เนี่ย หมายถึงว่ามันอยู่ข้างนอกเนี่ย เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเนี่ย มันจะไม่ขึ้น อ่า ถ้าเราติ๊กเนี่ย มันก็ถึงจะขึ้นโชว์แบบนี้ ถ้าอยากจะให้มันต่อเนื่อง เวลาเข้าไปเล่นเกมแล้วมันมีแบบนี้ แล้วเวลาจบเกมหนึ่งแล้วมันก็ยังขึ้นแบบนี้อยู่เนี่ย เราก็ติ๊กสองอันนี้ไว้ ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นโชว์ session recap window ใช่ไหม ทำหน้าที่เหมือนกันเลย แค่ว่ามันเป็นตัว Windows แยกออกมาต่างหาก อันนี้ผมก็จะไม่ได้เปิดไว้ สามอันนี้ก็จะเป็นโชว์ minion ว่าเกมนี้แบนอะไรบ้าง โชว์ เอ็ม เอ็ม อาร์ ว่าเริ่มตอนเริ่มเปิดโปรแกรมเนี่ยเรา เอ็ม เอ็ม อาร์ เท่าไหร่ แล้วตอนปัจจุบัน เอ็ม เอ็ม อาร์ เราเท่าไหร่ แล้วก็โชว์ สิบ เกมล่าสุดที่เราเล่นไป หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราแพ้ใช่ไหม สมมติเราแพ้มาสัก สี่ห้า เกมเนี่ย แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันส่งผลต่อสภาพจิตใจวะ เออ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้ reset session พอเรากด reset ปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไป อ่ะ และ เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็จะเริ่มใหม่ สมมุติว่าตอนแรกเราเริ่มมา แปดพัน แล้วเราเล่นลบไปเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย เงี้ย พอเรากด reset ปุ๊บ มันก็จะเริ่มที่ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย มันเริ่มใหม่ ประมาณนี้ แล้วไอ้ตัวนี้เป็นสเกลใช่ไหม สเกลก็คือปรับ อ่ะ สมมุติปรับสุดมันก็จะอันใหญ่ๆหน่อย เออ แต่ถ้าชอบอันเล็กก็ ก็ปรับเอา ส่วนผมก็ชอบประมาณสักเนี่ยร้อยหนึ่งกำลังดี แล้วก็จะมีอีกนิดนึงมั้ง ก็คือตรงนี้ tracker ใช่ไหม มาที่ tracker แล้วก็มาที่ general ไอเนี่ยมันจะเป็นขนาดของการ์ด สมมุติว่าเราเปิดดู minion ใช่ไหม อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันตัวเล็กไปอย่างเงี้ย เราสามารถปรับขนาดได้ มันก็ปรับได้สูงสุดคือสองเท่า สองเท่ามันก็จะตัวเริ่มเทิมประมาณนี้ เออ ของผมก็เอาไว้สักประมาณ หนึ่งจุดห้า มันก็จะหน้าตาประมาณนี้
Don't tell the others.
ไม่เล็กไม่ใหญ่
Rooting for you.
กำลังดี แล้วก็สำหรับสตรีมเมอร์อ่ะ เผื่อใคร stream ใช่ไหม มันก็จะมีกดติ๊ก Advanced Option แล้วก็ลงมาที่ Streaming เนี่ย มันก็จะมี Twitch Extension แล้วก็ถ้าเรา stream ใน Twitch เนี่ย เราก็ login ได้ เพราะว่ามันสามารถใส่ตัวเอ่อเป็น extension ใน Twitch อ่ะ
I've got some fresh recruits for you.
เออ มันทำให้คนดูดูการ์ดเราได้ด้วยอะไรประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะเหลือ appearance ใช่ไหม appearance นี่สำหรับ อ่าสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย สามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะ ก็มีเนี่ย ญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซีย จีนอ่ะ ว่าไปเลย แต่ไม่มีไทยนะ เออ เพราะฉะนั้นอังกฤษเถอะ แต่ถ้าได้ภาษาพวกนี้ก็จัดเลย แล้วก็ธีมก็จะมี มี light กับ dark ใช่ไหม ก็ชอบสีขาว ขาวไหม หรือไม่ขาว ถ้าไม่ขาวก็ดำอ่ะ มีสอง ผมแก่แล้วไอ้สีขาวมันแสบตา เออ ก็เป็นสีดำไปใช่ไหม ส่วนไอ้ accent นี่ก็จะเป็นแถบข้างบนเนี่ย เออ ปรับเล่นได้อะ ชอบสีไหนก็ปรับ อ่าส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น setting นะ setting ก็จะมีให้เลือกนี่ เปิดพร้อมกับ Windows ไหม ก็คือเปิดคอมมาปุ๊บ เปิดโปรแกรมมาพร้อมกันเลยอะไรเงี้ย ผมเล่นทุกวันใช่ไหมผมก็ตั้งไว้ก็สะดวกดี ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันปิดพร้อมเกม Hearthstone เนี่ยเราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้ด้วย ถ้าเราปิดเกม Hearthstone ปุ๊บมันก็ปิดโปรแกรมนี้ให้ด้วยเลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่า Launch Hearthstone on Start เนี่ยก็คือพอโปรแกรมเปิดใช่ไหม เกมก็เปิดด้วยเออถ้าเกิดเราติ๊กไอ้นี่กับไอ้นี่ก็คือเปิดคอมมามันก็เปิดโปรแกรมนี้ <laughs> แล้วก็เปิดเกมด้วยเออผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตั้งไว้ เปิดแค่ไอ้โปรแกรมนี้อย่างเดียว แล้วเวลาจะเปิดเกมเนี่ยเราก็มากดปุ่ม Start Hearthstone จากตรงนี้ได้เนาะที่ผมตั้งก็ตามนี้ หรือว่าใครขี้เกียจกดตามผมเลยก็ได้ ติ๊กไอ้นี่ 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 แค่นี้ อันสุดท้ายจะเป็นโชว์ข่าว เวลาแบบมันมีอัปเดตมีอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดบอก ก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าสำหรับคนที่ขี้เกียจเดี๋ยวผมให้ดูแล้วก็ติ๊กตามเลย จบๆ ง่ายๆ ใช่ไหมอ่าเช็คว่าเหมือนกันไหมอ่าตรงนี้ติ๊กไอ้นี่ไอ้นี่ถูกไหมแล้วก็ Battleground Battleground ก็ก็ติ๊กตามนี้อ่ะแล้วก็มีอะไร setting setting ก็ติ๊กตามนี้อ่ะแค่นั้นเสร็จเรียบร้อยสำหรับคนที่มีคำถามก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ